คุณกำลังฟัง The Futurist พยากรณ์อนาคต รู้ทันการเปลี่ยนแปลงปัจจุบันแบบ The Futurist กับสีชัดปวีค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Futurist Podcast นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า เรายังอยู่ในซีรีส์ของ Startup is Life Now ในหมวดของ Startup ที่เกี่ยวกับ Smart Farmer นั่นเองครับสำหรับสอง สตาร์ทอัพที่คุณผู้ฟังทุกท่านกำลังจะได้รู้จักกันนะครับ ในวันนี้เรียกได้ว่ามีทั้งที่เกี่ยวกับการเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับโรงเรือนนะครับ แล้วก็เป็นทั้งแพลตฟอร์มในการซื้อขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรด้วย ซึ่งพวกเขาจะมีเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมอะไรเจ๋งๆอีกบ้าง เดี๋ยวเราไปรู้จักพวกเขาเหล่านี้พร้อมๆกันเลยครับ
รายที่ สาม นี้ก็ไม่ธรรมดาสำหรับใครที่ Go so big ต้องการหาระบบหรือเทคโนโลยีที่ช่วยจัดการโรงเรือนได้ไปรู้จักกับเขานะคะ Smart Organic Greenhouse ค่ะ จากวิดีโอนี้ก่อนเลยค่ะ
คุณคมทัศน์วัฒนศิลป์ ซี อี โอ จาก Smart Organic Greenhouse เทคโนโลยีบริหารจัดการโรงเรือนอัจฉริยะเกษตรอินทรีย์ ที่จะช่วยให้เกษตรกรสามารถทราบว่าควรปลูกพืชชนิดใดที่เหมาะสมกับตนเอง ทำให้ปลูกพืชได้ง่าย ปราศจากสารเคมี ลดแรงงาน ซึ่งจะนำเสนอข้อมูลต่างๆ รวมถึงเชื่อมโยงข้อมูลและควบคุมระบบโรงเรือนผ่านแอปพลิเคชัน
มารู้จักกับคุณคมทัศน์วัฒนศิลป์ ซี อี โอ Smart Organic Greenhouse ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยน่าสนใจมาก
นะครับ
ยุคนี้น่าจะตอบโจทย์หลายๆคนนะ
<laughs>
เพราะว่าช่วงนี้เห็นต้นมงต้นไม้อะไรขายดีแปลว่าคนอยากจะมาทำพวกการเกษตรกับโรงเรือนแบบนี้เยอะขึ้น
ครับผม ใช่ครับในในยุคของช่วงโควิดเนี่ยก็คือทุกคนอยู่กับบ้านนะครับหรือว่า take on home นะครับก็คือเริ่มเบื่อกับกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะทำอาหารโพสต์เข้าแล้วหรือว่า
จริง
กิจกรรมหลายๆอย่างก็คือก็จะมีในเรื่องของการปลูกพืชแต่ทำยังไงคือถ้าเราจะไปปลูกเหมือนสมัยก่อนมาผสมดินมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากแล้วก็เหนื่อยนะครับก็จะเป็น
สูงสุดคืนสู่สามัญ
solution ของเราที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ว่าเรามีเบ็ดเสร็จพร้อมทั้งแพ็กเกจเนี่ยสามารถปลูกได้ที่ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดหรือเป็นบ้านขนาดมินิซึ่งเดี๋ยวสักประมาณอีกสองเดือนเนี่ยเราจะมีแคมเปญที่ร่วมกับบริษัทรายใหญ่ออกมาเป็นลักษณะของ mini greenhouse ทำเป็น solution ที่เหมือนกับอ่า
อืม
user ซื้อโทรศัพท์หนึ่งเครื่องแล้วมีค่าบริการรายเดือนแล้วก็มีรับซื้อผลผลิตกลับด้วยครับแต่อันนี้ต้องขออุบไว้ประมาณสักสองเดือนก่อนอยู่ในช่วง เอ็ม โอ ยู แล้วก็ทำความร่วมมือกับบริษัทนะครับผม
ว้าว น่าสนใจมาก มีแบบเวอร์ชันมินิมินิด้วย
ครับผม
เพราะเมื่อกี้เห็นใน วี ที อาร์ เนี่ยจะเห็นว่า อ่าโรงเรือนมันดูเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เนาะ มันดูเป็นเหมือนแบบซีต้องมีที่ดินสักไร่หนึ่งก่อนอะไรเงี้ย
ครับผม ใช่ครับ
จำเป็นไหมคะ
จริงๆไม่จำเป็นครับจริงๆขึ้นอยู่กับพื้นที่แล้วก็คือไซส์เราอ่ะจะสามารถเซตตาม requirement ของเกษตรกรได้แต่ว่า
อืม
เราพยายามจุดเด่นของเรานะครับพยายามเน้นเกษตรกรว่าถ้าในเมื่อลงทุนในเรื่องของโรงเรือนหรือว่าระบบ automation ที่อยู่ในโรงเรือนแล้วอ่ะพยายามใช้ให้คุ้มค่าอย่าไปมองกระบวนการปลูกที่เป็นรูปแบบเก่านะครับก็คือพยายามมองว่าโรงเรือนเนี่ยมันคือโรงผลิตพืชหรือว่าเทคโนโลยีการผลิตพืชเราต้องมี schedule มี ข้อ requirement ในการปฏิบัติงานกับโรงเรือนนะครับ เหมือนว่าเรามีต้นกล้ามีต้นพืชที่อายุเท่าไหร่ แล้วสลับสับเปลี่ยนได้ผลผลิตที่อายุเท่าไหร่ครับให้เข้าไปตาม step อันเนี้ยผมเชื่อว่าจุดคุ้มทุนมันจะไวขึ้น และเราสามารถใช้ประโยชน์จาก capacity หรือว่าในระบบโรงเรือน automation เนี่ยคุ้มค่ามากที่สุดครับ
จุดที่สี่ขีดเส้นใต้สองเส้นเลยทุกคน ระบบโรงเรือนของทางคุณคมทัศน์เนี่ยบอกว่าจะทำให้ปลูกพืชง่าย ปราศจากสารเคมีได้ยินคำนี้ไหมปราศจากสารเคมีนะ ลดแรงงานด้วย นี่คือการพึ่งพากับระบบชัดๆ
ครับ
เพราะว่าณช่วงนี้คือโควิด เราไม่ต้องการเจอคนนะคะเราต้องการแบบว่าอะไรที่ใช้แรงน้อย
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าฮะ
ระบบนี้มันเลยเป็นเรื่องความความคุ้มค่า ช่วยยกตัวอย่างเลยได้ไหมคะว่าไซส์ S M L ที่มีมันประมาณสักเท่าไหร่
เอ่อจริงๆเอ่อไซส์ไซส์เรามีอ่าสมมติ S เนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนต้นๆแล้วก็ M สองแสน L สามแสนสี่แสนเป็นเป็น step ขึ้นไปนะครับแต่ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราเสิร์ฟพร้อมในเรื่องของต้นกล้าแล้วหรือว่าจะเป็นเรื่องเมล็ดพันธุ์แล้วก็เรามีสัญญา contract ที่เป็นรับซื้อผลผลิตสองปีซึ่งของเราอ่ะจะเน้นที่สร้างความยั่งยืนให้กับเกษตรกรคือบางคนอาจจะเลือกว่าเอ่อทำไมต้องมาซื้อโรงเรือนกับทาง เอส โอ จี หรือว่า
อืม
ทำไมต้องมาใช้ระบบกับเราคือเนื่องจากเราเรามีตลาดที่แน่นอนเรามีต้นกล้าคือเกษตรกรเนี่ยสามารถเรียนรู้ไปกับเราแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์หรือว่าทำกระบวนการปลูกรูปแบบใหม่นะครับและอย่างของเราเนี่ยเนื่องจากเราเราเป็นสตาร์ทอัพนะครับแล้วก็พอดีผมได้ทุนสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับที่เป็นเงินทุนสร้าง
อืม
prototype ถ้าดูจากรูปทรงโรงเรือนเนี่ยเราจะแตกต่างจากรูปแบบที่เคยเห็นอยู่ในประเทศครับเนื่องเนื่องจากเราเรามาจากทีมวิศวกรรมเกษตรด้วยก็คือเรา
อ๋อ
ทำ research ในเรื่องของรูปแบบโรงเรือนแล้วเพื่อให้ลดปริมาณ cost ให้ให้มากที่สุดนะครับผม
อู้น่าสนใจมากๆ แต่ซีรู้สึกว่าของคุณทำครบ
ครับ
loop มากเลยนะ
ครับผม
มีโรงเรือน
ใช่ครับ
มีคือแทบว่าจ่ายไปแสนหนึ่งสองแสนเนี่ย ให้ครบทุกอย่าง ให้โรงเรือนพร้อมปลูกเลยอ่ะ
ใช่ครับ ก็คือสามารถถ้าเปลี่ยน
ใช่ไหม
way หรือว่าเปลี่ยน mind แบบในเรื่องของกระบวนการเกษตรใหม่เนี่ยคือเราสามารถรู้ได้เลยว่าต้นทุนเราเท่าไหร่และจุดคุ้มทุนเรากี่ปีสามารถคืนทุนได้ได้ใช่
อืม ควบคุมได้คาดหวังได้
ใช่ครับ
และคาดเดาได้ไม่ต้องรอ
ใช่ ครับผม
ต้นกล้าเมล็ดพันธุ์มีสายพันธุ์ให้เลือกไหมคะ
อืม อ่าณณปัจจุบันเราเราจะมีสอง solution นะครับก็คือเราจะทำในกลุ่มของผักสลัดทำเมลอนทำมะเขือเทศนะครับเราก็จะมีให้เลือกสายพันธุ์อยู่ที่เป็นลักษณะพรีเมียมแล้วเราในกลุ่มของตลาดที่เรารับซื้อเนี่ยเราจะมีทั้งธุรกิจที่เป็นร้านอาหารมีโรงแรมที่ที่เป็น way หรือเป็นเส้นเส้นทางของเราต่างหากก็คือจะไม่ได้ซ้ำซื้อเราจะไม่ค่อยได้ขายทาง modern trade หรือว่าขายในตลาดที่ปกตินะครับเราจะเน้นที่เป็นลักษณะของพรีเมียมแล้วก็ในเคสที่เป็นเมลอนเนี่ยเราก็จะเน้นเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็คือเราเป็น case study ที่ได้ทุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติก็คือเป็นโรงเรือนอัจฉริยะที่สามารถผลิตเมลอนหนึ่งต้นต่อสองผลได้ก็คือสามารถ
อืม
เพิ่มกำลังการผลิตให้กับเกษตรกรแล้วก็ ลดระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็คือผมถึงพยายามเน้นกับเกษตรกรเสมอว่า คือถ้าเราเราลงทุนในเรื่องของโรงเรือนแล้วเนี่ยเราเราต้องใช้โรงเรือนให้คุ้ม เพราะว่าคือถ้าเราจะมาปล่อย
อืม
step ที่เป็นเหมือนรอต้นกล้ากว่าจะงอก แล้วกว่าจะการเจริญเติบโต แล้วกว่าจะเก็บเกี่ยวเนี่ยผมมองว่า gap ช่องว่างอันเนี้ยมันมันมีอยู่เยอะ ถ้าเราตัด gap ออกไปแล้วเหลือให้กำลังการผลิตที่มันต่อเนื่อง และมีกระบวนการ cleaning หรือว่า กระบวนการกำจัดในเรื่องของเพลี้ยไรแมลงที่ดีเนี่ยผมเชื่อได้ว่าผลผลิตเราสม่ำเสมอ แล้วก็มีป้อนให้กับ ลูกค้าของเราได้อย่างต่อเนื่องครับ
อืมสำหรับคนที่มีที่ดินเปล่าๆว่างๆอยู่วันนี้ซื้อโรงเรือนไปกับทาง เอส โอ จี
ครับ
แล้วอยากรู้ว่าจะต้องมีคนมาคุมโรงเรือนนี้อีกเป็นประจำวันหนึ่งเยอะไหมคะ หรือว่าระบบมันรันของมันเองได้หมดเลย automation
อ่าโดยปกติระบบจะรันด้วยตัวมันเองนะครับ แต่ว่าก็จะมีเจ้าหน้าที่หนึ่งคนที่สามารถเราประเมินแล้วรองรับด้วยเอ่อหนึ่งคนต่อห้าโรงเรือนสามารถเอาอยู่ครับ เพราะว่าด้วย เอ่อเทคโนโลยีที่เราคล้ายๆกับคือคือเราเริ่มจากแชทบอทใน สมัยแรกๆนะครับที่ที่เล่นในเรื่องของนวัตกรรมนะครับ ก็เหมือนกับเกษตรกรสามารถคุยกับโรงเรือนได้เลยว่าเออณปัจจุบันมันมี alert อะไรมีความผิดพลาดอะไรในส่วนของระบบอ่าก็จะใช้แรงงานในเรื่องของการดูสรีระต้นพืชดูเรื่องโรคแมลงพืชซะส่วนใหญ่
อ๋อแล้วถ้าเกิดตัวซีแบบ
ครับผม
มีอยากมีโรงเรือนที่นี่ละแบบจ้างไปเอาเรียกว่าอะไรซื้อไปแล้วไปตั้งไว้เรียบร้อยแล้วมีการปลูกผลผลิตมากขึ้นการควบคุมระบบผ่านแอปพลิเคชันคือยังไงคะมันมีกล้องอยู่ในโรงเรือนให้เห็นด้วยว่าเก็บเกี่ยวได้แล้วคุณซีไปแวะเก็บเกี่ยวหน่อยหรืออะไรยังไง
ใช่ครับก็คือคือเราจากเดิมทีเนี่ยเราเคยพัฒนา mobile application แล้วก็ ยู อาร์ แอล หลายๆส่วนนะครับแต่ณณปัจจุบันเนี่ยเรา เรารู้ว่า user เนี่ยไม่ค่อยจะลงแอปพลิเคชันเท่าไหร่นะครับเราก็คือจะเซตเป็นลักษณะของ
อืม
dashboard และเป็นแพลตฟอร์มแล้วเราเชื่อมกับทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ที่เป็นลักษณะของ เอ่อตัว Official นะครับก็คือเราเอา
ค่ะ
ยู อาร์ แอล มาลิงก์กันก็คือสามารถ control หรือว่าคุยผ่าน ไลน์ Official ได้เลยก็คือสหนึ่งเหมือน
อืม
โรงเรือนเป็นเป็นเลขาของเราก็สามารถช่วยมอนิเตอร์ในเรื่องของระบบที่อยู่ภายในโรงเรือนแต่ว่า สิ่งสำคัญที่จุดแข็งของเราเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของ ปฏิทินกิจกรรมการปลูกแล้วก็รูปแบบการปลูกที่มันง่ายต่อเกษตรกรสามารถเรียนรู้ได้เพราะว่า เพื่อไม่ให้เกษตรกรเนี่ยเสียเวลาอย่างเช่นมีโรคพืชใบมีขาดสารอาหารหรืออะไรเนี่ยส่วนมากณปัจจุบันเกษตรกรก็จะ search หาใน Google ซึ่งมันก็จะการแก้ถ้าจะเป็นในเรื่องของอินทรีย์หรือเคมีเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการที่แตกต่างกันเกษตรกรก็จะเริ่มงงและเริ่มสงสัยเออฉันควรที่จะ
ค่ะ
ทำรูปแบบไหนเพื่อให้ปลอดภัยกับผลผลิตนั่นนะครับเราก็เป็นเหมือน
ทำไงดีอืม ค่ะ
consult หรือเป็นที่ปรึกษาให้แนะนำในอีก step หนึ่งด้วยครับ
นี่เหมือนแบบให้ความรู้สึกเหมือนธุรกิจแฟรนไชส์เลยเนาะ
อ่าฮะใช่ครับอารมณ์นั้นแต่ว่าเราจะไม่ได้ผูกมัดเหมือนแฟรนไชส์คือเราพยายามสร้างความยั่งยืนให้กับเกษตรกรสองปีซึ่งในสองปีเนี่ยเกษตรกรสามารถแบ่งสัดส่วนกับเราได้ว่าจะส่งให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขายเองหน้าฟาร์มแล้วพอหลังจากสองปีเนี่ยจะทำต่อกับเราก็ได้หรือว่า จะขายเองหน้าฟาร์มหรือจะทำเป็นลักษณะที่ท่องเที่ยวเชิงการเกษตรที่ฟาร์มก็ได้ครับ
อืมแต่ถ้าทำแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็ทางคุณคมทัศน์เองอาจจะแบบสามารถวิเคราะห์ได้เลยด้วยซ้ำถูกไหมคะว่า
ครับ
ในสเกลโรงเรือนหนึ่งหนึ่งไร่เนี้ยที่มีการตั้งปลูกมะเขือเทศสมมติว่ามีการปลูกมะเขือเทศเนี่ย
ครับ
ปลูกไปเดี๋ยวอีกประมาณหกเดือนหน้านะคุณซีก็จะได้ผลผลิตที่ขายผมได้เนี่ยประมาณเท่าไหร่กี่บาทมันบอกว่าคุณซีจะได้เดือนละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ห้าพัน บาท แปดพัน บาทแบบนี้สม่ำเสมอทุกๆเดือนตืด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 ไปตามผลผลิตถูกไหมคะเราก็จะต้องมี
อ่าฮะใช่ครับ อ่า ครับผม
Data ในการวิเคราะห์สิ่งเหล่านี้ได้บ้างสิคะ
จริงจริงๆเรา เราทำ เอ ไอ มานานนะครับแต่ว่าเอ่อเราเราเราเบื่อกับ concept ที่ว่าคนคนจะใช้อัลกอริทึมที่เป็น simulate นะครับเราก็เลยพยายามด้วยด้วยจากเอ่อ เส้นทางเราก็คือเราเรามาจากวิศวะโปรแกรมเมอร์นะครับแล้วค่อยมาต่อโทที่เป็นวิศวกรรมเกษตร
อืม เออแปลกใหม่มากวิศวะเกษตร
ก็เลยจะค่อนข้างรู้ในเรื่องของกระบวนการเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เยอะเราก็เลยอยากที่จะ feed Data ทั้งหมดเนี่ยในช่วงสามปีแรกเนี่ยเราพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับเกษตรกรในการเก็บ Data ทั้งหมดที่อยู่ในโรงเรือน แล้วพอหลังจากสามปีเนี่ยเราจะเอาโมเดลที่เป็น เอ ไอ เนี่ยเข้ามา learning แล้วก็เข้ามาช่วยในการ predict อันเนี้ยจะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของความแม่นยำได้ค่อนข้างดีแล้วก็ สามารถช่วยในเรื่องของการการันตีในเรื่องของผลผลิตแล้วก็คุณภาพของผลผลิตอีกด้วยครับ
อืมมีพืชชนิดไหนที่ปลูกไม่ได้ไหมคะด้วยโรงเรือน
จริงๆผมผมมองว่าได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันสามารถทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยเป็นพรีเมียมขึ้นมาแล้วก็ปราศจากในเรื่องของสารเคมีหรือว่าสารตกค้างต่างๆนะครับ
อืม
อืม
ชอบความพรีเมียมตรงนี้แหละชอบความออร์แกนิกชอบความแบบว่า
อ่าฮะ
ควบคุมได้อะไรดูแลได้แล้วประหยัดแรงเบาแรงคือได้ยินไหมคะว่าห้าโรงเรือนที่คุณมีใช้คนแค่คนเดียวค่ะเพราะว่า automation หมดเลยควบคุมได้ดินน้ำสารเคมีพืชพันธุ์เพราะฉะนั้นใส่เครื่องหมายเท่ากับคุณภาพพืชที่ดีค่ะเอา คิว แอนด์ เอ ค่ะ ราคาโรงเรือนเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่คะช่วยตอบนิดนึง
อ่าณ ณปัจจุบันจะเริ่มที่หนึ่งแสนขึ้นไปนะครับแต่ว่าอีกสองเดือนเราจะมีแคมเปญที่ต่ำกว่าแสนลงมาครับที่เหมาะสำหรับอ่ากลุ่มลูกค้าที่เป็นคอนโดหรือเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับที่เล็กลงมาครับ
ค่ะ อีกสองเดือนลูกค้าที่เป็นคอนโดรอดูไว้ต่อไปอาจจะแบบเล็กๆหน่อยนึงใช่ไหมคะเออน่าสนใจ
ครับ ใช่ครับ อ่าจริงๆเราเราจะมีฟาร์มที่เป็นโชว์รูมของเราเนื่องจากตอนนี้ติดโควิดแต่ถ้าโควิดซาเนี่ยเราเปิดรับบริการสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้เราเป็นโชว์รูมสมาร์ทฟาร์มที่อยู่ที่ search ที่แฟนเพจได้นะครับเอ่อฟาร์มผลดาครับ อยู่ที่จังหวัดอ่างทองสามารถเข้าไปดูโรงเรือนแต่ละขนาดระบบแต่ละไซส์แต่ละรูปแบบได้เลยแล้วก็ณปัจจุบันเรากำลัง renovate ให้ทันกับกระแสเรามาจับในเรื่องของธุรกิจที่เป็น cannabis หรือว่าในเรื่องของกัญชงกัญชาซึ่งอีกอันนี้เราก็กำลังตั้งอีกโมเดลที่เป็นสตาร์ทอัพแล้วตอนนี้ วี ซี กำลังเข้าเข้าเข้ามาลงแล้วก็คือเราทำตั้งแต่กระบวนการขออนุญาตจนถึงกระบวนการแปรรูปที่เอาสารสกัดซี
ว้าว
บี ดี มาเลยครับ
ได้จริงจังเลยใช่ไหมเพราะ cannabis นี่ตอนนี้คือ
ใช่ครับ
gold เลยนะคือทองเลยนะคะ
ใช่ครับ
ทุกที่ทั่วประเทศหรือเปล่าทำโรงเรือนรับตั้งแต่ทั่วราชอาณาจักรเลยไหมคะ
เอ่ อ เรารับทั่วประเทศครับแล้วเรามี planning ที่จะเปิดสาขาเราอีกสี่สาขาในประเทศไทยนะครับก็ ณปัจจุบันเราเราเริ่มสาขาที่ภาคกลางที่จังหวัดอ่างทองก็คือเป็นโชว์รูมของเราสาขาที่สองก็กำลังก่อสร้างอยู่ที่จังหวัดพระนครราชสีมานะครับแล้วก็เหลือสามสี่ก็คือกำลังเลือกที่ทางโซนภาคเหนือกับภาคใต้
อืม เลือกยังไงอะแบบเนี้ยคือเลือกจากดินดีหรือแบบมันมันเลือกจากอะไร
ที่จะไปเปิดดู เอ่อจริงๆเราเราเลือกจากกลุ่มลูกค้าแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นของมหาลัยนะครับเพราะคือเราเราช่วยตอบโจทย์ในส่วนของนักศึกษาที่เป็นเทคโนโลยีการผลิตพืชด้วยครับเพราะว่าใครที่ติดต่อเรามาหรือว่าซื้อกับระบบเราเนี่ยเรามีนักศึกษาเข้าไปช่วย observe หรือเข้าไปช่วยดูแลการผลิตพืชให้หนึ่งรอบการปลูกเพื่อ เป็นพี่เลี้ยงช่วยในกระบวนการปลูกให้มัน success หรือว่าสมบูรณ์สมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ
ต่อไปหาคนไม่ได้ก็นักศึกษาเนี่ยแหละใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ช่วยครบทุกอย่างเลยเนี่ยมี
อ่าฮะครับผม
passion มากเลยค่ะจริงๆแล้วยังมีคำถามอีกเยอะมากนะคะแต่ว่า
ครับ
เรื่องของการปลูกผักพูดกันวันเดียวไม่จบค่ะ
ใช่ครับ
หลายคนสนใจหลายต้นสนใจหลายพันธุ์แล้วก็บางคนบอกอาจจะอยากปลูกกุหลาบอย่างตอนนี้ซีแบบ
<laughs>
crazy กับการปลูกกุหลาบนอกมากนะคะพยายามจะปลูกให้มันเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยนะคะเพราะว่า
ใช่ครับ อ่าฮะ
ซื้อมานี่ถ้าต้นเหี่ยววันนั้นก็เหี่ยวแห้งไปทั้งวันทั้งชีวิตนะคะก็
<laughs>
มีความสนใจนะซีเชื่อว่าตอนนี้มันเป็นอะไรที่สูงสุดคืนสู่สามัญแม้กระทั่งเทคโนโลยีก็เข้าไปเกี่ยวกับวงการการเกษตรหรือคนที่ไฮเทคมากๆนะวันนี้
ครับ
มาสนใจเรื่องการเกษตรก็ได้เพราะว่าเรื่องของอย่าง cannabis กัญชงกัญชาที่เป็นเทรนด์ในวันนี้ก็ต้องปลูกกันให้รั้วรอบขอบชิดอันนี้ก็มี solution ครบทุกอย่างค่ะก็
อ่าฮะใช่ครับผมก็คือจะเป็นลักษณะของแผนซะส่วนใหญ่ละก็จะเริ่มมีตาม requirement ตามที่อ่ากระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับผม
ค่ะดีมากๆวันนี้ดีใจมากที่ได้รู้จักกับสตาร์ทอัพรายที่สามนี้นะคุณคมทัศน์วัฒนสินค่ะใครที่สนใจเข้าไปดูได้ต่อแปะลิงก์แล้วนะในแคปชั่นเดี๋ยวฝากทีมงานแปะให้
ครับ
Smart Organic Greenhouse หรือ เอส โอ จี ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
เข้าสู่สตาร์ทอัพรายที่สี่รายสุดท้ายกับซีวันนี้ ลงลึกลงทุก detail เกี่ยวกับเกษตรจริงๆนะจ๊ะเพราะว่ารายนี้เนี่ยเขามีบริการหลายด้านเหมือนกันนะคะตั้งแต่คืออย่างแรกเลยคือคนไม่มีความรู้ก็ต้องมีการวางแผนพัฒนาหาข้อมูลเราไปรู้จักกับรายนี้ชื่อว่า Herb Starter ไปดูวิทยาเขาก่อนค่ะ
คุณอิสรี นิตยสมบูรณ์ ซี เอ็ม โอ และ Co-founder จาก Herb Starter แพลตฟอร์มตอบโจทย์ความต้องการเกษตรกรครบวงจร ต่อยอดจาก Hub of Herbs มาพร้อมรูปแบบบริการ สี่ ด้าน คือ การประเมินศักยภาพและความพร้อมในการทำธุรกิจ การวางแผนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ การทำข้อมูลและสร้างเรื่องราวของชุมชนให้มีอัตลักษณ์ที่น่าสนใจ และการตลาดประชาสัมพันธ์ และช่องทางการจัดจำหน่าย ไปจนถึงการรับรองมาตรฐานอินทรีย์ในประเทศและต่างประเทศได้
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับสตาร์ทอัพรายสุดท้ายของเย็นวันนี้แล้วนะคะคุณอิสรีนิตยสมบูรณ์ ซี เอ็ม โอ และก็ Co-founder ของ Herb Starter สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องสี
เรียกคุณกบแล้วกันเนาะ
ค่ะ
คุณกบจากวิดีโอเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจีเข้าใจถูกไหมว่าจริงๆเหมือนเราเป็นแพลตฟอร์มที่ตอบโจทย์คนอยากทำสินค้า
ใช่ค่ะ เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยชุมชนในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่ม แล้วก็แถมด้วยบริการส่งออกสู่ตลาด โดยการขายผ่าน Marketplace ของเราด้วยค่ะ
ช่วยชุมชนแปลว่าถ้าในรายที่แบบชุมชนบางชุมชนเขาก็มีสินค้าเขาคนละอย่าง อันนี้เราจะช่วยเขายังไงคะ
จริงๆแล้วแพลตฟอร์มของเราอะค่ะมีระบบในเรื่องของการเริ่มต้นจากการประเมินศักยภาพก่อนแล้วเราจะมีการพูดคุยลงพื้นที่ในการช่วยชุมชนให้เข้าใจเรื่องของการทำการตลาดที่ถูกต้องค่ะ
อืม
จริงๆแล้วเราพบว่าเวลาเราลงพื้นที่เนี่ยชุมชนหนึ่งชุมชนมักจะมีผลิตภัณฑ์เยอะมากเลย
อืม
มากกว่า สามถึงห้า ตัวอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรามักจะบอกเขาว่าการทำการตลาดมันมีเรื่องของการลงทุนเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
เพราะฉะนั้นอยากให้เขาโฟกัสโดยการที่เลือกจากผลิตภัณฑ์ที่มีความต้องการของตลาดมาทำตลาดก่อน แล้วพอได้ feedback จากลูกค้านะคะ ค่อยมาขยาย อันนี้จะทำให้เกิดรายได้ แล้วก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากกว่าค่ะ
แสดงว่าทาง Startup Herb Starter เนี่ยเราเราไม่ได้เจาะแค่เรื่องของเกษตรอย่างเดียวสิหรือว่าเราโฟกัสแค่เฉพาะแบบแต่ละชุมชนที่มีพืชผลอะไรที่แบบเฉพาะอัตลักษณ์ของชุมชน
จริงๆคือแบบว่าเราเอ่อตั้งใจที่จะลงไปเอาวัตถุดิบของแต่ละชุมชนนะคะมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์นั้นคือความตั้งใจแรก
อืมช่วยคิดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่พอเราลงพื้นที่เยอะๆๆเรารู้สึกว่าเอ๊ะเกษตรกรมีความต้องการหลากหลายมากเลยบางคนต้องการขายวัตถุดิบบางคนต้องการขายผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แล้วหรือบางคนต้องการขยายตลาดให้เจอคู่ค้าเราก็เลยคิดว่าเออถ้าแบบนี้ควรจะต้องเหมือนกับช่วยชุมชนในการที่แบบให้ได้แนวคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ชัดเจนก่อนก่อนที่จะไปออกสู่ตลาดเพราะไม่งั้นคือการสร้างผลิตภัณฑ์หนึ่งอย่างมันมีต้นทุนถ้าเกิดว่าไม่รู้เรื่องว่าเออตลาดต้องการอะไรเนี่ยค่ะมันทำให้เป็นการลงทุนที่แบบไม่ก่อให้เกิดรายได้เราก็ไม่อยากเห็นภาพนั้นก็เลยปรับตัวประยุกต์แพลตฟอร์มของเราอะค่ะกลายเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดให้กับชุมชนเลยก็คือลงไปช่วยเขาคิดลงไปช่วยเขาพัฒนาแล้วก็ให้คำแนะนำค่ะสำหรับชุมชนไหนที่ผลิตภัณฑ์ดีอยู่แล้วเราก็มาช่วยทำในเรื่องของเอ่อการสื่อสารทางการตลาดให้แทนค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืมก็คือแบบว่าจริงๆไม่ต้องใช้บริการกับแพลตฟอร์มครบทุกอย่างก็ได้ตั้งแต่เริ่มต้นก็ได้ก็แล้วแต่จุดแข็งของแต่ละที่ในการช่วยเสริม
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ฟังดูแรกๆนะบริการเหมือนลักษณะ consult เนอะ
ใช่ตอนแรกคือเราไม่ได้คิดว่าเราจะลงไป consult นะคุณซีแต่ว่าพอเอิญว่าพอเราลงไปเห็นปัญหาจริงๆแล้วเออมันควรจะต้องมีเรื่องของการให้ความรู้เออให้ให้ให้เข้าใจตลาดก่อนอันนี้เป็นหัวใจเลยค่ะก็ไม่ได้เชิงวิชาการหรอกค่ะแต่ว่าเป็นการทำงานร่วมกันแล้วเหมือนเป็นการแบบฝึกฝึกการทำงานคู่กันไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะเข้าใจเลย แต่ยกตัวอย่างได้ไหมคะ วันนี้พกผลิตภัณฑ์อะไรมาให้ซีด้วยซีได้รู้ว่าคนดูซีเนี่ยจะใช้บริการ
<laughs>
Herb Starter อะไรได้เลยทันทีบ้าง
อ่ะค่ะค่ะกบยกตัวอย่างสองสองชุมชนแล้วกันนะคะก็คือเอ่อชุมชนแรกอะนะคะก็คือชุมชนเทพเสด็จก็คือเป็นกาแฟ จี ไอ อะนะคะของทางเชียงใหม่ซึ่งชุมชนนี้มีความพร้อมอยู่แล้วทั้งเรื่องของ story เรื่องของผลิตภัณฑ์คุณภาพนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะยังเอ่อเข้าไม่ถึงตลาดนะคะเราก็จะเอามาทำเรื่องของ content story ต่างๆให้คนรู้ว่ากาแฟ จี ไอ อะดียังไงมีความแตกต่างยังไงแล้วน่าสนใจยังไงค่ะ
ค่ะ
ทำให้ลูกค้าสั่งซื้อได้แล้วก็เกิดรายได้ที่ชุมชนนะคะส่วนที่สองก็คือชุมชนอ่ะเอ่อจากมะขามจังหวัดเพชรบูรณ์น่ะนะคะเขามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นลักษณะห่อใหญ่ก็คือเป็นกิโลแล้วก็ลูกค้าเนี่ยจะ
อื ม
feedback กลับมาว่าเออมันใหญ่เกินไปบางทีทานไม่หมดเก็บไม่ไม่ได้มีเล็กกว่านั้นไหมอย่างเงี้ยค่ะหรือืบางคนอยากจะซื้อชิมข้อมูลเหล่านี้คือทางชุมชนน่ะเขาก็ยังเข้าไม่ถึงพอเราให้คำแนะนำว่าพอจะประยุกต์หรือว่าลดขนาดลงได้ไหมแล้วก็แนะนำเรื่องของการทำฉลากสติกเกอร์ที่มันเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย
อ ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชุมชนก็แปรรูปเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถทดสอบตลาดคือขายได้เลยค่ะ
ว้าว สุดยอดมาก
ใช่ค่ะ
จริงๆ เราไปคลุกคลีชุมชนเยอะมากเหมือนกับลูกค้าเราก็คือชุมชนที่มาขอคำปรึกษาเพื่อทำ Product แต่ในขณะเดียวกันสิว่าในมิติหนึ่งคนทั่วๆไปที่อาจจะดูอยู่เป็นคนเมืองที่กำลังหาสินค้าจะไปทำขาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สมมุติถ้ากลับกันล่ะคะ เป็นคนที่อยากหาสินค้าไปขาย แต่ว่านึกของดีประจำจังหวัดไม่ออก เข้ามาหาเราเราหาให้ได้ไหม
เยอะเลยค่ะมามาได้เลยค่ะเยอะเลยคือคือว่าเราเป็นสื่อกลางให้กับชุมชนด้วยก็คือชุมชนนะคะที่มีความสามารถในการขายส่งหรือว่าจับคู่
อืม
partner ได้เองอะค่ะเราจะเชื่อมให้เจอกับ partner หรือว่า บี ทู บี ได้เลยค่ะแล้วก็แต่บางชุมชนที่อาจจะยังมีมีปัญหาหรืออุปสรรคในเรื่องของการสื่อสารเช่นส่งออกไปต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทำการค้าผ่านเราได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ ใน Hub of Herb มีอะไรอยู่บ้างคะ แพลตฟอร์มนี้
เอ่อตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ของชุมชนน่ะนะคะที่อยู่ในโครงการที่เราดูแลเนี่ยประมาณสิบชุมชนโดยที่เราเน้นในเรื่องของสินค้าที่เป็น จี ไอ นะคะ โอ ท็อป แล้วก็ออร์แกนิกค่ะ
ค่ะ จี ไอ โอ ท็อป แล้วก็สินค้าออร์แกนิกเนาะ ตอนนี้เทรนด์สินค้าแบบไหนขายดีสุดคะ
ค่ะ จริงๆสินค้า จี ไอ น่าสนใจมากนะคะ จี ไอคือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นั่นหมายความว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะในแต่ละพื้นที่อยู่แล้วซึ่งลูกค้าเนี่ยเราพบว่าลูกค้าส่วนใหญ่ยังไม่ยังไม่ค่อยได้รู้จักว่าของดีแต่ละพื้นที่อะค่ะมันเกี่ยวข้องกับเอ่อสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ยังไง
อืม อืม อืม
เช่นเอ่อกาแฟทำไมที่นี่ดีกว่าที่นั่นอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเอ่อหมากเม่าเนี่ยทำไมปลูกที่สกลนครถึงดีกว่าที่อื่นหรือลำไยอบแห้งเนื้อสีทองที่ลำพูนทำไมถึงลูกใหญ่เนื้อหนาอย่างเงี้ยค่ะเป็นสิ่งที่แบบเอ่อกบคิดว่าผู้บริโภคยังยังยังไม่ค่อยรู้ข้อมูลแบบนี้แต่พอแบบเรามาสื่อสารทุกคนก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะคะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ แปลว่าใครที่มีไอเดียแล้วอยากจะเริ่มพัฒนาสินค้า เราคิดค่าบริการยังไงคะคุณกบ
ก็ไม่ไม่มีค่าบริการอะไรค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเราอยากจะเริ่มต้นให้ชุมชนเอ่อเอ่อเขาเรียกอะไรเติบโตแล้วก็ลองลองทดสอบตลาดให้ได้จริงก่อน แต่ว่าต้องเข้ามาผ่าน แล้วก็ต้องมีความพร้อมในเรื่องของการพัฒนาปรับปรุงนะคะ ของตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งเอ่อทางเราก็ยินดี คือถ้าชุมชนสนใจก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่เพจได้เลยค่ะ เราจะมีน้องแอดมินคอยช่วยให้คำแนะนำอยู่ค่ะ
ค่ะ เจาะจงชุมชนเลยนะนี่เป็นแบบเรียกว่าเป็นคู่คิดเป็นเพื่อนเป็นมิตรให้กับชุมชน
ค่ะ
ชุมชนไหนยังหาตัวตนเองไม่ได้หรือว่าโอ้ยชุมชนนี้ทำครกค่ะแต่ว่ายังหาจุดขายที่ต่างจากเดิมแบบขายมา ยี่สิบ ปีแล้วก็ยังไงก็อย่างนั้นช่วยคิดหน่อยบางทีอาจจะเส้นผมบางภูเขาค่ะคุณเวลาทำอะไรอยู่เยอะๆเยอะๆซ้ำๆกันเยอะๆบางทีนึกไม่ออกต้องให้คนอื่นมาช่วยมองเราเข้าไปอีกทีนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจของสตาร์ทอัพที่ซีว่าน่าสนใจมากมีสินค้าอยู่แล้ว ติดต่อ Herb Starter ช่วยอะไรได้บ้างคะ
ได้ค่ะ ก็คือเบื้องต้นเลยอะค่ะ ก็ติดต่อทักเข้ามาที่แพลตฟอร์มอะนะคะ แล้วก็เราจะมีแบบฟอร์มในการประเมินศักยภาพให้ก่อนนะคะ ส่วนตลาดต่างประเทศอะที่มีความพร้อมก็คือปัจจุบันนี้ทางทีม Herb Starter อะค่ะ พยายามที่จะปูฐานตลาดในจีนเอาไว้นะคะ โดยการสร้าง partner ที่เหมือนกับมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำการตลาดให้สินค้าไทยมีโอกาสเข้าสู่ช่องทางออนไลน์ของประเทศจีนได้ด้วยค่ะ
อืมเริ่มวางแผนตลาดจีนด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ จริงๆเป็นตลาดที่เราโฟกัสตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะมีโควิดแล้วค่ะ แล้วก็มีการเตรียมการไว้ในหลายส่วนแล้วค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพลตฟอร์ม
ค่ะ
เรื่องวิธีการหรือการการหา partner อะค่ะ
อืม
เพราะว่าเราอยากให้สินค้าเกษตรชุมชนนะคะมีโอกาสไปทดสอบตลาดที่นั่นเหมือนกัน
โอ้โหดีมากๆเลยค่ะนอกจากแบบช่วยคนไทยให้มีสินค้าที่จดจำได้ในแต่ละชุมชนในแต่ละท้องที่แล้วยังจะพยายามช่วยขยายตลาดด้วยนี่เป็นแบบวิสัยทัศน์ที่ดีนะคะอ่ามีคิดค่าส่วนแบ่งสินค้าหรือยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อก็คือทางเราเบื้องต้นเนี่ยค่ะเราจะให้ทางชุมชนนะคะเปิดในการที่เสนอราคาที่ชุมชนนะคะพอใจแล้วก็อยากจะขายส่งให้กลับมาทางผ่านผ่านแพลตฟอร์มของเราค่ะแล้วทางเราอ่ะจะเป็นคนเอ่อเอาราคาเนี้ยค่ะไปศึกษาข้อมูลทางการตลาดว่ามีโอกาสที่จะเอ่อขายในราคาที่เท่าไหร่ได้อย่างเนี้ยค่ะ
อื
ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้กระทบกับเอ่อต้นทุนของทางชุมชนนะคะก็คือช่วยให้ชุมชนเข้าใจในเรื่องของการตั้งราคาด้วยค่ะ
ม ปัจจุบันนี้มีสินค้าอยู่เท่าไหร่แล้วคะ
ประมาณ ห้าสิบ เอส เค ยู แล้วค่ะ
ว้าวห้าสิบ เอส เค ยู แล้วเนาะ
จริงๆสินค้าชุมชนน่าสนใจมากๆค่ะ
อะไรขายดีสุดอ๋อ
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้เป็นกาแฟค่ะกาแฟจากเอ่อเทพเสด็จตัวนี้ค่ะ
กาแฟ
ก็คือเนื่องจากสถานการณ์โควิดอะค่ะ พอโควิดปุ๊บเอ่อการเดินทางก็ถูกระงับ แล้วก็ทำให้คนแบบคิดถึงบรรยากาศที่แบบเดินทางไปที่เชียงใหม่ทางดอยอะนะคะ
อืม
เราก็นำเสนอกาแฟให้เป็นทางเลือก มีทั้งแบบเม็ดที่แบบบดทานเองแบบมอคค่าพอตที่บ้านก็ได้
อืม
หรือจะเป็นแบบซองดริปที่อยู่ในมือกบตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ได้ก็คือพร้อมแล้วก็ได้รสชาติของกาแฟที่มีกลิ่นหอมดอกไม้ป่า นั่นเป็นเอกลักษณ์ของกาแฟเทพเสด็จเลยค่ะ
โหเทพยังต้องเสด็จลงมากินค่ะ
ใช่
อร่อยมากค่ะ
ไปติดตามที่เพจนะคะ จะมีเรื่องเล่าของกาแฟเขาน่าสนใจมากค่ะ
น่าสนใจมากบางตัวนี้สงสัยจะต้องมาจอยกับดีมาร์เก็ตของเราบ้างแล้วนะคะ นี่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 มนุษย์กาแฟชอบทำวิดีโอเกี่ยวกับกาแฟนะขอบคุณมากคุณกบแล้วก็เชื่อว่าธุรกิจของคุณกบเป็นธุรกิจที่ช่วยเหลือคนได้จำนวนมากด้วยนะเป็นสตาร์ทอัพที่แบบดีจริงๆนะคะขอบคุณจากใจแทนแบบว่าอีกหลายๆธุรกิจและหลายชุมชนค่ะที่กำลังจะเข้าไปสู่เรียกว่า
ได้มากค่ะ
Hub of Herb นะใครที่มีสินค้าขาดคนช่วยไปลองดู Hub of Herb ก่อนนะคะแล้วก็รู้จักกับ Herb Starter วันนี้ลองดูว่ามีบริการขาไหนที่เราทำเองไม่ได้ต้องการให้ Hub of Herb ช่วยนิดนึงนะคะตั้งแต่เป็นชุมชนคิดไม่ออกเดี๋ยวไปหาช่วยสินค้าให้มารุมอะไรก็ว่ากันไปนะคะเอาวัตถุดิบมาหาการตลาดให้การทำ พี อาร์ ไปจนถึงขยายตลาดนะคะทุกอย่างช่วยคำปรึกษาได้หมดครบจบอยู่ที่เดียว Hub of Herb นะคะคุณกบขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับสองสตาร์ทอัพในวันนี้ ถ้าเกิดว่าใครนะครับสนใจที่อยากจะทำโรงเรือนก็สามารถติดต่อไปที่ Smart Organic Greenhouse ได้หรือว่า ใครที่มี product ที่สะท้อนความเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นของตัวเอง แล้วอยากจะมีแพลตฟอร์มที่ช่วยเอาสินค้าของเราลงไปขาย ก็ลองติดต่อทาง Herb Starter ไปได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าเกี่ยวกับโปรโมชั่นต่างๆ ก็สามารถไปดูไลฟ์ย้อนหลังได้ที่เพจ CEEMEAGAIN นะครับ หรือข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถไปหาดูได้ครับ อีกเพจหนึ่งก็คือเพจ Startup Thailand นั่นเองครับ และตอนต่อไปในสัปดาห์หน้านะครับ เรียกได้ว่าเป็นสตาร์ทอัพหมวดหมู่สุดท้ายในซีรีส์ Startup is Life Now แล้ว ซึ่ง ทั้งสองสตาร์ทอัพในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะอยู่ในหมวดหมู่ของอะไร เดี๋ยวเราไปรู้จักพวกเขาพร้อมๆกันในสัปดาห์หน้าเลยนะครับ กับ The Futurist Podcast ในตอนต่อไปนะครับ ท่านสามารถฟังแบบสดๆได้นะครับ ที่วิทยุราชมงคล เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะครับ หรือว่าสามารถฟังย้อนหลังได้ครับ ที่ CEEMEAGAIN Podcast ในทุกๆช่องทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Spotify หรือว่า SoundCloud ครับ แล้วมาพบกันใหม่นะครับ ใน The Futurist Podcast ตอนต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
และคุณสามารถกลับมาติดตามฟังพอดแคสต์ดีๆที่ช่วยพยากรณ์อนาคต รู้ทันการเปลี่ยนแปลงปัจจุบันแบบ The Futurist ให้ทะยานสู่โลกอนาคตได้อย่างก้าวหน้าและมั่นคงนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ภูมิใจเสนอ รอบรู้สนุกคิดกับพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ โดย อพวช.
ตอนลายมือของคนเราไม่เคยซ้ำกัน ลายนิ้วมือคือลายเส้นนูนที่ปรากฏอยู่บนผิวหนังของนิ้วมือ ซึ่งแต่ละคนจะมีลายนิ้วมือไม่เหมือนกัน แม้จะเป็นฝาแฝดที่เกิดจากไข่ใบเดียวกันก็ตาม ร่างกายสร้างลายเส้นบนนิ้วมือ โดยอาศัยการควบคุมของโครโมโซมมากถึงเจ็ดตำแหน่ง รวมถึงสิ่งแวดล้อมในขณะที่คุณแม่ตั้งครรภ์ เช่น ความเครียด การเจ็บป่วย ซึ่งปัจจัยเหล่านี้นั่นเองค่ะ ที่มีผลทำให้ลักษณะลายนิ้วมือเราแตกต่างกัน ลายนิ้วมือนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงตลอดชีวิต แม้ผิวหนังที่ปลายนิ้วเราจะหลุดลอกด้วยเหตุใดก็ตาม ลายนิ้วมือของเราจะลบเลือนไปชั่วคราว เมื่อหายเป็นปกติ ลายนิ้วมือก็จะสร้างขึ้นใหม่โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง และถ้าเกิดรอยแผลจากของมีคมบาด ลายนิ้วมือจะถูกทำลายไปบางส่วนเท่านั้น ลายนิ้วมือจึงถูกนำมาใช้เพื่อยืนยันตัวตนของบุคคลได้ค่ะ รอบรู้สนุกคิดกับพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์